กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะก็อยู่เกมใหม่เลยนะ ล่าสุดเลยนะฮะ มีภาษาไทยด้วยเป็นวันพีซเวอร์ชั่นภาษาไทยนะที่เปิดตัวใน Google Play นะซึ่งใครจะโหลดก็ พิมพ์ชื่อเกมไปหาใน Google Play ได้เลยครับนะไม่ได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะผมเนาะว่ามันหาใน store ง่ายแล้วนะครับผมก็ไปดาวน์โหลดเลยครับผมเปิดวันนี้วันแรกนะฮะเป็นวันพีซเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ผมจะ stream นะฮะ ภาพสวยแล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะฮะ เล่นง่ายมากนะตอนนี้ขอปิดเสียงไว้ก่อนนะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะผมแล้วก็ อ่านะฮะไปผจญภัยกันเลยครับผมวันพีซเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะฮะ ผมบอกเลยว่าทุกคนต้องชอบแน่นอนภาพแม่งโคตรสวยนะฮะ ระบบแม่งโคตรลื่นเลยนะท่านนะ อ่ะตอนแรกก็แนะนำเพจกากาไปก่อนครับตัวละครที่เราเปิดได้นะ ยังไม่ได้ปรับพงปรับภาพนะฮะ เนี่ย มีภาษาไทยแปลค่อนข้างจะดีมากนะเนี่ยฉันไม่หิวไปให้พ้น ลูกชายของกัปตันทหารเรือคนที่จับโซโลมัดไว้เดินวางเนี่ยฉันจะทำทุกอย่างที่ฉันทำได้เพื่อให้มีชีวิตรอด คือภาษาไทยแบบแปลได้ดีมากนะ ไม่ได้แบบแปลจีนแต่อย่างใดนะ นี่จะมี skill หนึ่ง skill สองแล้วก็อัพ skill ulti ได้ด้วยนะฮะ skill ulti ก็อัพอันที่สองนะอ่าอันนี้ผมเล่นเล่นเซิร์ฟสิบสองนะมันมีเซิร์ฟสิบสามนะแต่ว่าเซิร์ฟสิบสามคนเล่นเยอะมาก ผมเลยไม่เล่นนะผมเล่นเซิร์ฟสิบสองที่ว่า มันเขียวกว่านะฮะ เออใครจะเล่นด้วยก็ตามมานะฮะ อันนี้ผมจะ stream ในเอาเข้ามาในอ่า stream หลักด้วยนะฮะ ก็จะเป็นภูตถังซานนะฮะเกมนี้ก็โปเกมอนนะเกมนี้เล่นได้ยาวๆนะฮะ มีภาษาไทยแล้ว เวอร์ชันนี้หายากมากที่จะมีภาษาไทยแล้วดีๆแบบนี้นะผม ผมเป็นคนแรกเจ้าแรกที่ stream เกมนี้นะฮะ บอกได้เลยแค่นั้นเลยผมนะ เหมือนโปเกมอนนะครับผม แล้วหลังๆไม่รู้นะใครจะ stream ตามอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ก็ให้รู้ไว้แค่นี้พอนะไม่มีอะไรมาก <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมนะ ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะพยายามจะดูแลเพื่อนๆให้ดีที่สุดนะ ก็ใครสนใจก็เข้ามาสมัครได้นะจ๊ะ เกมนี้น่าจะมี donate เข้ากิลว่าคนน่าจะรับคนได้น้อยนะฮะ ใครตั้งใจเล่นอยากเล่นสาวกเกมนี้จริงๆก็ donate เข้ากิลมาได้นะสำหรับคนที่ donate มาแล้วก็เข้ากิลได้เลยนะฮะ สำหรับคนที่ไม่เคย donate ก็ donate เข้ากิลด้วยนะจ๊ะ เล่นจริงจ้ะนะผมนะอ่ะ อ้าว ก็กดแล้วนี่หว่าอ๋อลืมไป <laughs> ขออภัยทีเนี่ย นี่ภาพสวยมาก skill มีสอง skill นะ ใช่หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจวะ มันมี skill อยู่ประมาณสาม skill มั้งนะ มี skill ถ้าไม่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ให้ดู skill เพื่อนมาช่วยเนี่ยสนับสนุนด้วยโซโลเงี้ยนะฮะ แล้วก็ skill ถ้าไม่ตาย ulti นะโซโลมาช่วยอย่างเงี้ยภาพสวยมากนะฮะ perfect มากเล่นในมือถือนี่คือลื่นปื๊ดๆเลยนะฮะ ผมลองในมือถือแล้วนะฮะ อันนี้ผมสมัครนะฮะ Gmail แล้วนะครับผมแหมสมัคร Gmail แล้ว เดี๋ยวรีบ รีบทำคลิปแล้วก็รีบไป stream ทันทีนะฮะ ไม่รู้เลยผมประกาศเลยว่าเกมนี้ผม stream เจ้าแรกคนแรกเลยนะฮะแล้วก็ทำคลิปคนแรกในประเทศไทยนะฮะ เออ ขอบคุณเกมดีๆแบบนี้จากคุณล็อกอินด้วยนะฮะ เห็นน้องเขาบอกมาผมก็เลยว่าโอ้โหผมมาลองเลยแล้ว ไม่ stream ไม่ได้ครับเกมนี้เล่นได้ระยะยาวๆเนี่ยเดี๋ยวขอเปิดระบบยาวๆเลยวันนี้เนี่ย เดี๋ยววันนี้งดถังซานนะครับผม ถังซานก็ได้จอมมารมาแล้วนะเดี๋ยววันนี้งดสักวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวค่อย stream ตอนดึกๆเอานะฮะเดี๋ยววันนี้เปิดเกมใหม่ก่อนนะฮะ ในช่วงถังซานเลยนะฮะ อ่านี่ระบบต่างๆก็อย่างเงี้ยผม อ่าเดี๋ยวจะมีระบบแบบว่าให้ใส่อาวงอาวุธอัพกงอัพเกรดอะไรต่างๆนานานะครับผม ไม่ต้องห่วงเลยครับผม เดี๋ยวผม แคปภาพหน้าจอไว้ก่อนเผื่อไม่มีภาพหน้าจอ ลง stream นะครับผม <laughs> ไม่รู้จะแคปอะไรนะมันโหลดโคตรไวเลยนะผม อ้าวอันนี้ผมลืมกดท่าไม่ตายนะผมนะ อ่านะผมนี่ตัวนี้ไม่รู้ชื่ออะไรนะฮะแต่เท่มากนะฮะ นี่ยางยืดจ้ะผมโซโลมาจัดไป ตอนนี้กดได้คูณสองอยู่เลยนะฮะเออได้แค่คูณสองว่ะ มุมกล้องก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมยังไม่ได้หมุนมุมกล้องดูเลยนะ อ่ะด่านถัดไปนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดไม่ทันนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูมุมกล้องก่อนนะฮะเดี๋ยว auto ไปก่อน มุมกล้องเปลี่ยนได้ไหมไม่ได้ว่ะ มุมกล้องอ๋อน่าจะเป็น ล็อก skill หรือเปล่าวะอันนี้ อันนี้น่าจะไม่ดู skill มั้งนะครับผม นี่ นามิมาช่วยนะฮะติดอ่อนแรงฮะนี่เจอรู้จักนามิแล้วนะครับผม อ่าเกมนี้สนุกแน่นอนผมบอกได้เลยฮะ บอกได้แค่คำเดียวว่าภาพสวยมากนะ สกง skill ท่าไม่ตายนี่สุดแจ่มนี่ครับพอนี้มันก็อัปเดตแล้วนะผม อัพตัวละครนะการเติบโตนะฮะ เล่นง่ายเลยตอนนี้ภาษาไทยนะฮะส่วนใหญ่เกมวันพีซไม่ค่อยมีภาษาไทยนะ อืมตอนนี้มีภาษาไทยแล้วแบบ อืม เพิ่งมีสิบสามเซิร์ฟนะผมเล่นเซิร์ฟสิบสองนะย้ำเลยนะฮะ มีภาษาไทยแบบนี้ดูนะฮะ skill นี่มันบอกว่าอันนี้เป็น skill ทักษะประเภทแรกนะ อันนี้เป็น skill ulti นะผมนี้ จำไว้เลยนะ skill ulti อยู่อันอันที่สองนะฮะขัดจังหวะโจมตีศัตรูทั้งหมดสามครั้งแต่ละครั้งสร้างความเสียหาย สองร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค เห็นไหมครับผมแปลได้อย่างละเอียดเลยนะฮะแปลแบบดีมากนะฮะน่าเล่นมากๆนะฮะ ติดตามช่องผมไว้บอกแล้วไม่ผิดหวังนะฮะ เกมนี้เอาเข้าบรรจุใน stream ของเราเลยนะฮะเป็นเกมหลักของเราแล้วนะตอนนี้นะ จัดไปนะผม ลุม ไม่ใช่ดิ ลุย <laughs> อันนี้ อ่า นี่เป็น debuff ต่างๆนะเห็นไหม สบายสบายนะฮะ อย่างนี้สิครับ ถึงน่าเล่นขึ้นเยอะครับ ผมก็เป็นสาวกวันพีซเหมือนกันนะ ผมชอบมากเลยนะ ไอตัวที่ชื่อว่า เอเนลนะฮะ แต่เอเนลที่ผมเล่นทุกภาคเลยแม่งกากทุกภาคเลยนะผม อันนี้ก็หวังว่าเอเนลน่าจะเก่งนะ มีภาษาไทยแล้วไม่ต้องห่วงนะ แปลปุ๊บรู้เลยว่าตัวไหนใช้ได้ใช้ใช้ไม่ได้นะ แล้วก็ลองตัวละครอีกทีหนึ่ง แต่ตัวนี้ก็แจกดีนะโจมตีหมู่นะ นามิครับจัดเข้าไป นี่ฮะนามิโคตรดีนะ นามิเก่งทุก เก่งตลอดนะนามิ นี่ได้คัมภีร์มาอัพแล้วนะ นามิเก่งตลอดนะทุกภาคนะ เอาละครับผมมาที่ลูกเรือนะตอนนี้เขาเดี๋ยวไปเปิดระบบยาวๆกันใน stream นะอันนี้ก็ให้ดู gameplay นะฮะ เอออันนี้อัพเพจไปก่อน อ่าอัพให้สุดเลยเพจนะฮะแรกๆเพจก็ใช้ได้แหละนะ หลังๆก็ไม่รู้จะต้องมีร่างไหนนะ ไม่รู้ว่ารีหาตัวไหนแล้วก็เดี๋ยวค่อยคุยกันใน stream นะครับผมเนาะ stream ต่อจากนี้เลยครับ stream ประมาณนี้ครับเกือบทุ่มเนี่ยครับผม อ่า เดี๋ยวจะช้าไปนะผม เปิดระบบยาวๆเลยมันนี่นะฮะ ปาบเขาให้ อันนี้กดดู skill หรือไม่ดูวะเนี่ย <laughs> งง โอเคนะได้มาสามสิบเพชรนะฮะ อ้าวแป๊บเดียวถึงบทที่สามแล้วผมไม่ใช่นี่หมู่บ้านซีล็อบนะฮะปลดล็อกนะฮะ อันนี้เรายังไม่มาเลย <laughs> อ่าได้นี่นะฮะยูซบมาแล้วนะฮะเป็นเพื่อนนะฮะ โอเค ว้าวรางวัลชิ้นส่วนลูกเรือสามสิบชิ้นเรามาดูว่าชิ้นส่วนลูกเรือสามารถทำอะไรได้ก็เอาเวกไงผม นี่ฮะ เอ็น พี ซี แนะนำนี่โคตรดีนะฮะตรงเป๊ะภาษาไทยนี่คือแบบละเอียดมาก นี่ได้แล้วครับ น้องอุซบนะมาช่วยนะผม อุซบสี่ดาวนะ น่าจะมาหมู่บ้านอุซบนะเนี่ยใช่ไหม อ่ามาสี่ตัวละ อ่าตามเนื้อเรื่องเลยนะฮะที่มาหมู่บ้านโจรสลัดนะผม อันนี้ให้ดู gameplay คร่าวๆนะครับผมป้าบเขาให้ นี่ถ้าไม่ตายนะผมใส่เข้าไป ยางยืดตบให้นะ ผ่านนะฮะเจอบอสแล้วนะครับตัวนี้ ก็ไม่น่ายาก บอกเลยว่าภาพสวยมากนะโดนใจผมมากมีแสงเงาด้วยนะ อ๋อมาเจออุซป ตัวเดียวกันเองนะ อ่านี้ ชื่อจำอะไรไม่ได้นะตัวเนี้ยจำชื่อไม่ได้ ผ่านแล้วนะ อ่าได้เหยือกนะถังเบียร์มาแล้ว น่าจะเป็นถังเบียร์ในการเปิดกระชานะผม เจอลูกกระจอก เฮ้ยเริ่มแรงว่ะ ตัวนี้ตัวกวาดหมูตัวแจกดีมากเลยเนี่ย โอเคนะก็ระบบ gameplay ประมาณนี้นะเจอบอสแล้ว อูซบ ยิงระเบิดเพลิงไปไงฮะ กวาดมุยไหม อ่าแรกๆก็ใช้ตัวละครกากๆไปก่อนนะหลังๆก็ค่อยเปลี่ยนเอา โอเค นะภาษาไทยแบบนี้เล่นได้ยาวๆนะ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mtogame ด้วยนะติดตามผมได้นะแล้วก็ไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆมากมายนะเอาละครับผมบรรยากาศ gameplay ก็ประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะผมก็ทำคลิปยั่วน้ำลายแล้วประมาณนี้แหละนะฮะเดี๋ยวผมก็ไปเจอกันใน stream นะครับผมนะ อ่าใครจะเข้ากิวก็ donate มาเลยนะฮะ อ่าคนละหนึ่งร้อยบาทนะผมเล่นจริงจังนะตอนนี้สามเกมแล้วตอนนี้นะพูดถึงสามโปเกมอนแล้วเกมนี้นะยาวๆนะ ยังไงก็ติดตามช่องไว้นะจะไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่มาๆต่างๆมากมายนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะสักครู่เดี๋ยวผม stream นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม